6 สมุนไพรช่วยลดน้ำหนักและลดจำนวนซีสต์ในภาวะ PCOS ได้ค่ะ
ว้าวมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ซานเหย่าหรือหวยซานเอามาต้มซุปเพื่อขับความชื้น บำรุงม้าม บำรุงไต ลูกเดือย ลูกเดือยเนี่ยค่ะ แบบอบแห้งมาแล้วใช่ไหมคะ แต่เอาไปแช่น้ำนิดนึง แล้วก็เอามาหุงกับข้าวค่ะ แล้วก็กินกับข้าวสวย ขับชื้นลดน้ำหนัก ทำให้อิ่มไม่หิวง่าย หนวดข้าวโพด เราเอามาสัก1กำมือแล้วก็เอาไปต้มต่อน้ำ1ลิตรค่ะ
อืม อืม
จะช่วยขับปัสสาวะ แล้วก็ขับเหงื่อ ลดน้ำหนักได้ กระเจี๊ยบเขียวค่ะ ตัวเนี้ยจะไปช่วยขับของเสียที่ติดค้างใช่ที่หมักหมมอยู่ในลำไส้
มันค้างอยู่
คอทอน เอาแบบแห้งมาแช่น้ำร้อน แล้วก็ดื่มต่างน้ำได้ทั้งวันเลย ถ้าดื่มต่อเนื่องกัน1เดือน อันเนี้ยก็จะลดไขมันในเลือดได้ อบเชยค่ะ ตัวเนี้ยเขาก็ จะเข้าตำรับยาเพื่อที่จะเอามาสลายซีสต์ถ้าของเราเนี่ยเราเอามาทำอาหารหรือไปใส่ในเครื่องดื่มก็น่าจะดีกว่า